มาแล้วกับเครื่องดนตรีเขมรโบราณโบราณ กับพิณพญานาคขแมร์ พร้อมกับชวนลูกหลานชาวเขมรให้อนุรักษ์วัฒนธรรม ดนตรีพื้นบ้านเขมรของเราให้สืบต่อไปอะนะ
ว่าแต่พิณเขมรทำไมมันเหมือนพิณพม่าเลยวะ นี่พวกคุณมึงก๊อปดนตรีข้ามประเทศไทยกันเลยหรือ
พี่เหมียวไม่รู้เหรอพี่ เขมรก็เป็นเจ้าศิลปวัฒนธรรมเครื่องดนตรีแถวนี้อยู่นี่ ไม่แน่ว่าเครื่องดนตรีของพม่านี่อาจจะเอาเขมรไปก็ได้พี่
แม่ สมแล้วที่เป็นเจ้าแห่งศิลปะวัฒนธรรมแห่งอาเซียนซะจริงๆ มีทุกอย่างแหละ ยกเว้นอย่างเดียว
อะไรพี่
สมอง ว่าแต่ทำนองดนตรีมันก็คุ้นๆ นะ ทำไมเหมือนของบ้านกูจังวะ
พี่เหมียวคิดไปเองหรือเปล่านี่
มึงลองฟังดูสิ
ใช่ด้วยพี่ ทำนองคุ้นหูมากเลยนี่
ถ้าท่านใดเรียนนาฏศิลป์มา ช่วยบอกทีเถอะว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร ทำไมทำนองมันคุ้นจุง ใครอีกวะเนี่ย ว่าแต่หน้าตาก็เหมือนคนป่าเหมือนกันนะเนี่ย อย่าบอกนะว่านี่คือหนึ่งในสมาชิกเผ่าอุกะอุกะเขมรโบราณ
คนเขมรได้เปิดตัวตัวละครใหม่กับตำนานกลองยาวขแมร์
ฮ่า อะไรของมันอีก
โดยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้คือรุ่นเหลนของคณะกลองยาวในราชอาณาจักรกัมพูชา โดยโคตรพ่อโคตรแม่ของเขานั้น ได้ประกอบอาชีพคณะกลองยาวในเขตพระตะบอง เสียมเรียบมาตั้งเนิ่นนานหลายชั่วอายุคนแล้วนะ แล้วสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าการตีกลองยาวนั้น มันได้ถือกำเนิดมาจากประเทศเขมรของเรา แล้วก็เหมือนเดิมที่เขานั้นก็ได้บอกกับประเทศไทยว่า พวกโจรเสียมได้ขโมยวัฒนธรรมการตีกลองยาวเขมรของเราไปนั่นเอง
เอ้า พม่า มอญ เวียดนาม เขาก็ตีกลองยาวกันไม่ใช่เหรอวะ ไม่เห็นเขาจะอ้างเป็นออริจินอลอะไรเลย มึงตวงอะไรของมึงเนี่ย แล้วที่สำคัญ หลักฐานพวกเขมรคุณมึง สร่างเมาหรือยังวะนะ หน้าเขาเหมือนจังซี่มันต้องถอนยังไงก็ไม่รู้ เบ้อ
แล้วเราจะพาทุกท่านไปชมปรมาจารย์กลองยาวขแมร์ตีกลองกันครับ ไปรับชมกันเลยครับ
แม่มีรัวกลองยาวด้วยแฮะ รัวสองครั้งแล้วแฮะ โอเค รัวสามครั้ง ฉันเพลได้ จะ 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 จะ
ใครมีมะกรูด
มาแลกคนบ้า
ใครมีมะกรูด
มาแลกคนบ้า
เอาวะ เอาเว้ย ลูกเขยศรีธัญญาตะระรา
ว่าแต่กลองยาวเขมร ทำไมเขาตีเหมือนกลองยาวประเทศไทยเลยวะ
ก็ก๊อปทุกดอกแล้วบอกออริจินอลนี่ บ้าบอ และเขาก็ได้ถ่ายทอดวิชาตีกลองยาวนี้ให้กับเหล่าผองเพื่อน แล้วก็เด็กๆ ภายในหมู่บ้านนะ เพื่อที่จะอนุรักษ์กลองยาวของเขมรของเราสืบต่อไปนั่นเอง โดนประเทศไทยปกครองไป 400 กว่าปี พอคนเขมรได้ซึมซับวัฒนธรรมของประเทศไทยไป จนถึงตอนนี้ บอกว่าตัวเองนั้นเป็นออริจินอลกลองยาวเฉย บ้าบอจริงเชียวนะ แล้วที่สำคัญกลองยาวเขมรต้องเล่นกับซอเขมรด้วยนะ บ้าบอจริงเชียว
เฮ้อ เอาเครื่องดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างมาผสมปนเปกัน จนหล่อหลอมเกิดเป็นศิลปะวัฒนธรรมเขมรโบราณ ไหนๆ พวกคุณมึงก็เอาซอมาเล่นด้วยกันแล้ว มึงไม่ลากระนาดเอกมาตีด้วยล่ะ ประเทศเขมรถือกำเนิดเกิดมาได้แค่ 70 กว่าปีเองมั้ง แต่มีศิลปะวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะมึง เบ้อ
พอเด็กๆ ในหมู่บ้านมีความรู้เรื่องการตีกลองยาวแล้วนะ ก็สามารถออกอีเวนต์รับงานกันได้เลย เหมือนกับคณะกลองยาวคณะนี้ ที่เป็นลูกศิษย์ของตาหัวยุ่งเมื่อกี้เนี่ยนะ ถึงว่าตัวเองนั้นจะเรียนอยู่ แต่ก็สามารถรับงานได้นะ เมียงพระสุดๆ ไปเลย
เฮ้อ วิชาตีกลองยาวนาฏศิลป์เด็กนักเรียนไทย กลายเป็นวิชาตีกลองยาวนาฏศิลป์นักเรียนเขมรไปแล้วสินะ ไหนๆ พวกคุณมึงก็จะเคลมทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศไทยแล้ว ทำไมพวกคุณมึงไม่ให้ประเทศไทยปกครองเหมือนเดิมก็หมดเรื่อง
พี่เหมียวจะเอาคนเขมรมาปกครองทำไมนี่ เปลืองภาษีด้วย ต้องมาเริ่มอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกใหม่ จะเอามาเลี้ยงดูให้เปลืองภาษีทำไมล่ะเพ่
เออ จริงด้วยแฮะ เบ้อเบ้อ
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องหนังตะลุงเขมรนะ ที่อยู่ๆ เขมรนั้นก็มีหนังตะลุงอะไรแบบนี้เฉยเลย จนคนปักษ์ใต้บ้านเราถึงกับงงกันเลยทีเดียวว่า หนังตะลุงบ้านตูเขมรมันเอาไปได้อย่างไร แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมเบื้องหลัง การแสดงหนังตะลุงเขมรจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันครับ
អើចុះអ្នកណាគេនៅនឹងមុខផ្ទះឯងហ៎
មើលធ្វើហើយបាត់តែពីផ្ទះមួយយប់សោះ ថៃ
Who are you?
អូ ណែ come here.
អាយ៉ា
ជិតជិតមកឃើញ
ឲ្យឯងទៅមើល អេ យ៉ាងណានេះឯងទៅវាងភ្នែកខុសពីធម្មតាបានណា អាយ៉ា ទៅ
ประเทศไทยมีหนังตะลุงน้องเดียว อันนี้หนังตะลุงน้องอะไรวะ
น่าจะเป็นหนังตะลุงน้องพระเพ่
เฮ้ย สิ่งอะไร การแสดงอะไรที่ประเทศไทยมี มันเอาไปหมด แล้วกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทย เขาไม่ออกมาท้วงติงอะไรบ้างเหรอวะ ว่านี่คือศิลปะวัฒนธรรมไทยเด้อ พวกคุณมึงเอาไปดัดแปลงเอาไปทำได้เยี่ยงไร
เดี๋ยวกระทรวงประเทศไทยก็บอกว่านี่ มันคือวัฒนธรรมร่วมนี่ ไทยมีได้ เขมรก็ต้องมีได้เหมือนกันนี่
เฮ้อ ถ้าอย่างนั้นก็เอาที่พวกคุณมึงสบายใจ เอาไปให้หมดเลยไป บ๊ายบาย
ต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ เหล่าพ่อค้าแม่ค้าเขมรที่ขายของตรงทางเข้านครวัด เศร้าใจเยี่ยงนัก โอดครวญ หอนกันระงม อุ๊ย พูดผิด ร้องกันระงม กับช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนครวัดนั้นหายไปไหนกันหมด นักท่องเที่ยวหาย กำไรหด เงียบกันเป็นป่าช้ากันเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนเลยว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ในประเทศเขมรนั้นก็คือคนไทยเรานี่เอง ที่เป็นนักท่องเที่ยวหลักที่ทำรายได้ให้กับประเทศเขมรมากต่อมากแล้วนะ แล้วเนื่องจากปัญหาชายแดน แล้วประเทศไทยนั้นปิดด่านชายแดน แล้วคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็แบนไม่มาเที่ยวเขมร มันก็เลยทำให้นครวัดของพวกเขานั้น เงียบกันเป็นป่าช้ากันเลยทีเดียว แล้วคนเขมรก็วอนภาครัฐเขมรเปิดชายแดนสักทีเถิด เพื่อให้คนไทยกลับมาเที่ยวเขมรของเราอีกครั้ง แล้วพวกเขานั้นก็จะได้มีเงินมีทองด้วยนะ อดอยากปากแห้งมาหลายเดือนแล้ว บ้าบอจริงเชียว
คือกูจะบอกสั้นๆ ง่ายๆ เลยนะ แล้วก็ฟังไว้ให้ดีด้วย
พี่เหมียวจะบอกอะไรนี่
ซ่าน้ำนม สมน้ำหน้า สวัสดี